สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
กลางเต้าวันบึก
บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลพี่น้อง วันนี้เรามาซื้อเตา
มันบึกได้เนี่ยนะไปไปข้าไปแม่ไปไก่ของมันอะไรซื้อมาแต่เฮิงเลยแหละ
ไปให้ครอบครัวแม่ลูกหกพี่น้องเอ้ย กาก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ
บ่ได้ได้สั่งพอเขาสิ
ผู้ใหญ่ใจดี
แม่สั่งกับอันนี้
ปอดคงได้
คนลาวเฮานี่แหละไปเฮ็ดงานอยู่ไทย เพิ่นเป็นคนบรรณวะแต่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้ สมทบ ทุน
เออมันดี
ช่วยเหลือครอบครัวแม่ลูกหกหั้นแหละ
นักแต่ในหัว
เลิกมันก็มี
เต้านั้นหน่วยละร้อยร้อยเศร้าบาท ร้อยเศร้าบาทพี่น้องเอ้ย
ได้ดีพี่น้องเลือกแม่เลือกพี่น้อง
เลือกแม่มีเพิ่นเลือกเป็น
เพราะว่ามักเลือก
อืม
ตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้ปะ อืม เอาตัวนี้ สิบรุดปุ๊สิบ่
รู้ที่นะ
ถ้าบ่อยากสูงเองเนาะ
มันบ่แม่นบัดแล้วแล้วมันติด
อืม
ที่เขาก็แซ่
บ่จักนำได้นี่
นี่แต่ตัวนี้นะนี่ตัวนี้
บ่เคยใช้
พี่น้องขายอันนี้ผัดบ่มีอันขาดไปอย่างหนึ่งหมอหนึ่งบ่มี
ตัวนี้บอกคือหมอตายไป
หม้อมันก็สิไปยัง
เต้าน่ะก็มีหวด มวยบ่มีเนาะมีแต่หวด
ตัวนี้คล้ายกว่าคล้ายกว่าตัวนั้น
มีแต่หวด
ตัวนั้นมันเป็นก้นจกโลก
อ่าบ่เคยใช้เอ้นี่บ่เคยใช้เอ้
ถูกมันเป็นหมอดบ่ไปเอง
อ้าว
แม่ข้าเว้นหมด
อ่าอีมาเอ้ยเอาไปอ่ะนะเด้อมา
ตากแดดบ่
บ่ไปค้างใคร
บ่
บอกตัวนั้นแหละ
อืมผู้ละใส่
จกโลโคตรอันนี้
อืม
จกโลไปแล้วแล้วมัน มันก้นมันสิทกถึงอันมันอยากฮอดอันน้ำแล้วมันสิปูมใส่
โอ้ แบบว่ามันยาวเนาะ
เออมันยาวมันสิปูมใส่เขามันสิ
แม่น หมอหนึ่งบ่มีได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เท่านี้ไปให้เพิ่น
จะใช้เนาะ
ยินยินแต่เพิ่นว่าว่าอันนี้เบิดพี่น้องถ่านเบิดถ่านที่ว่าใส่โคมนะเบิดเมื่อคืนนี้ใต้เทียนเอา
โอ้ยเขาก็มีดอก เขาน่ะเฮ้ย
เฮาก็สิได้ซื้ออันนี้ไปให้เพิ่น
อืดดอกว่าที่สิเบิดทั้งหมดหนึ่งหมอแกง
บ่บ่มีอะไรเยอะมีเราไปเขาก็เขาบ่มี
พี่น้อง ขายในได้นี่นะ
เขาเนาะ
อันนั้นคู่ละสี่พัน
มีจักคู่
หกคู่
หกคู่
ซื้อน่ะจะ
รวมเบิดเดย์เท่าไดนะ
จ้าสามพันได้อยู่
เอาเป็นกลับเลยเนาะพี่น้อง เอาไปให้ละโล
มันก็เอาเครื่องมัน
ไฟนะ กี่ตู้อืมเอาคือนัวน้ำ
เริ่มไปเอากุ้งเลย
แล้วแต่เขาเจ้าวะ เขาเจ้าว่าแล้วแต่เฮา เฮาก็ แล้วแต่ตัวเอง ค่ะกำลังคิดเงิน เฮาบ่ได้หม้อหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้แต่เตากับ
ตัวบ่มีไหมค่ะบ่มีมนุษย์
เจ็ดสิบเก้า
แม่ค่ะบ่มีหม้อหนึ่งได้แต่เตากับหวด แล้วก็ ขนมให้กล่องหนึ่งเป็นนัว
แม่สองหาบ่ อืมอืม
เป็นเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าพัน กับอันนั้น กับร้อยเศร้าบาท
เนี่ย
ไหลเป็นเงินกีบเลยเนาะสี่สิบพัน
ตัวไรทั้งน้ำมันนะ
แสนสามสิบเก้า
ร้อยละเท่าไหร่
เก้าสอง
โอ้
เที่ยวอ่ะเจ้าช้องเลยเชียว
พี่น้อง
ขึ้นมาคนเดียว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมค่านะ
ไม่ค่ะอย่ากองอย่ากันนะ
ร้อยละสาวสองพี่น้อง
แม่ข้าว่าพิษเว้ย มันต้องมีเฮน้ำเนี่ยแม่
แสนสามสิบเก้าพัน รวมเบิด
ก็ได้ใส่เด็ดๆอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเออ
อืม ก็ได้ใส่ อืม
เป็นสามสิบเก้า
อย่างแล้วน้ำในก็พอได้ใส่ได้สูบ
ห้าร้อย
แม่น
ใส่
เบิดแสนสามสิบเก้าพันเงินพันหนึ่งเหลือสันพี่น้อง เหลือหาร้อยกับเศร้าเอ็ดพัน เขาก็จะไปให้เพิ่นไปพี่น้องไป หาเบิ่งอยู่เที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หน้าเพิ่น โอเคพี่น้องเฮาก็มาฮอดหมองฮอดที่แล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอด เที่ยงเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
บางคนตีว่าลูกร้ายบ่แม่นดอก
เฮาก็สิได้มอบหมายเป็นสะพานบุญอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง
น้องคือจะบอกเห็นบอกเห็นถูกไปส่งยามาทีเดียวถูกถูก
ขึ้นเลย
แม่น
ออกมาตายต่อ
อ้าว
ก็มี
ไปพี่น้องมาผัดมาเจอบ่าวควันกับเมตตาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุก้นสุหมองสุบอน
อ่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พอกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง
มาเจอ
นี่ก็มาเทียงอันแม่ลูกหกอยู่
<laughs> มาเป็นสะพานบุญคือเก่าพี่น้อง ไปหาหมอหนึ่งหมอหนึ่งบ่มีวะซะ
มื้อนี้เขาก็ได้
โอ้ย
มื้อนี้เขาก็ได้อัน
เอาออกแล้ว
เตา ครับ
นี่เตากับผูอัดพี่น้อง
กับหัว
หวด
เลย
กับขนม
ขนม
ที่ขาดบ่ได้นี่
<laughs> แม่น
ผูอัดพี่น้อง
ที่ขาดบ่ได้คือหัวพี่น้อง ผัดขาดหมอหนึ่ง
ได้ การมาหนึ่ง
โอ้เรื่อง
เอามา
<laughs> มาซื้อเพราะว่าบ่มีเพราะว่า
ก็ได้ทานมาให้พี่น้องอันเพอว่าเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่
ทานกับหนึ่ง
ยังมืดอยู่
เพิ่นว่า ทานเบิด ทานเบิดแล้วก็
นี่นะ
ผ่านเบิด
แถมผัดอันแมงไหม้เขาหูลูกรถบุมีแนวเยืองเอาเทียนเยืองเอาพี่น้องเอาเทียนเทียนไต่เอา
แม่นเอาเทียน
ไปเอาแมงไหม้ออกจากหูลูก
แม่น
โดย
ก็ถ้าขนาดเนาะห้าหูใส่โคมยังบ่เห็นหุ่ง
แม่นนะ
เพิ่นไปเห็นใต้เทียนอันจกออกจากหูลูกมันก็โอ้ เลยซื้อทานมาให้เพิ่น ครับ เป็น
เป็นนัว เป็นนัว
ในเกลือเนาะ
เลย
พอวังเช้านี้เอาเขากับหมึกพริกมาให้ก็เลยเอาเป็นนัวกับเกลือมานำหลัง
สวยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเนาะ
แม่นซอยกัน ซอยกันคนละไม้ละมือ
ขอบมุกขอบใจเพิ่นเลย
เอาให้เพิ่น
ถ้าลูกยัง
ผู้หญิงคือผู้ชายนะ
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่มาช่วยลูกช่วยหลาน
บอกควันมาได้สองสองสามโลก
ช่วยผู้ขา
บ่บ่จักบ่ฮู้ไม่ยิงผู้ชาย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
แม่น ยังบ่ฮู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
อืม
ผู้ชายบ่
อืม
ให้ได้หลาย เก่า
อ่ะมีมี
กว่าเก่าสิบเท่า
อันนี้ก็
อันมีผู้ใหญ่ใจบุญนั่นแหละเพิ่นฝากมาให้ซื้อเต้าซื้อ
พันเท่า
อัน หวดซื้อมวยหั่นแหละเพิ่นว่า
อันนี้ก็มันเรือเนาะพี่น้อง
อันนี้เงินเรือ เพิ่นว่าเงินเรือก็เอา
เพิ่นฝากมาเท่าไหร่
สองพันบาท
อืมอันนี้มันเรือเนาะพี่น้อง
สองพันหนึ่งร้อยบาท เฮาก็บ่ได้เอาหยังดอก
อันนี้มันเรือแล้วก็สิได้มาให้เพิ่น
เสียค่าหยังเองนะ
เลย
ใช้จ่ายในครอบครัวนั่นแหละ
เหลือเท่าใดฮะ เหลือเท่าใด หนึ่งพันกับห้าร้อย สามพันบ่
สหกพัน
เศร้าเศร้าหกพัน
สหกพัน
โดย
หกพันก็ตกอยู่เจ็ดสิบบาท
แม่น
โดยเฮาก็สิได้มอบ
ให้แม่
ฮะ ยังคือ
นี่เด้อผู้ขาได้หับเลยเด้อเงินจำนวนสี่อัน
ผู้ใจบุญนี่แหละผู้ใหญ่ใจดี
ฝากมาช่วยเหลือผู้ขา อืมผู้ใหญ่ใจดีขอขอบมุกฮอดถึงแล้วขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
โดย ก็ให้เพิ่น โดย
นี่แล้ว
ให้เพิ่นไปซื้อเครื่องจำเป็นน่ะนะ
ได้หับแล้วเครื่องจะเป็นเตียน
แม่น
มาช่วยเหลือผู้ขาขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
แม่น โดย กับคนลาวเฮานี่แหละไปเฮ็ดงานอยู่ไทยคนบ้านหวะ
อื มเพิ่นก็ช่วยเหลือเนาะ
แต่เพิ่นบ่อยาก แม่นเพิ่นก็บ่ได้มีดอกแต่ว่าเพิ่นอยากช่วยเหลือเพิ่นว่า
ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาช่วยเหลือเพิ่น
ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาช่วยเหลือผู้ขากับลูก
โดย เพิ่น
ลูกหกคนคนหนึ่งไปบวช ยังหาน้ำพ่อแม่นี่
เพิ่นก็เป็นคน เป็นคนบ้านหวะได้ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเพิ่นว่าข่อยก็บ่มีดอกเพิ่นก็อยากช่วยเพิ่นว่า
โดย
สงสารอัน เด็กน้อยเพิ่นว่า
โดย
สงสารเด็กน้อยแนวอยู่แนวกินก็บ่มีเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นก็เลยสงสาร
คือตาพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหล้วผู้ขาก็ได้ ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อหมู่เจ้าห่าง
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยบอกความสนใจนำผู้นี้เนาะอยากได้
หมู่เจ้ามีหมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวย
บ่ขวัญ
พี่น้อง
ตกเป็นเงิน
บ่ขวัญน่ะบ่ได้สนใจยังสนใจแต่ผู้น้อยๆนะ
เป็นตาแพงมีข้าวกับข้าว
เป็นตาแพงว่าซั่นป๊าดบ่าวขวัญของเจ้าก็สิส่ำนี้บ่จัก
ว่า
หรือว่าขาวกว่านี้
ก็เจ้าสิเฮ็ดได้แต่สิได้คือเพิ่น
เจ้าเพิ่นจอดสองหัวใจน้องเพิ่น
เฮาก็ขอบบุญขอบคุณอัน
แม่ขอบพระคุณหลายๆเนาะ
กับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนั่นแหละที่เมตตาครอบครัวแม่ลูกหกที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ เฮาก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ดีอกดีใจนำเพิ่นนั่นแหละ <coughs> เพิ่นก็บ่มีแต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบว่าอยากซอย อยากซอยเหลือคนละไม้ละมือเพิ่นว่า
โดย โดย
เพิ่นก็ เพิ่นว่าถ้ามีอีกเพิ่นก็สิซอยอีกเพิ่นว่า
พ่อถามเลย
โดย ได้สำนีผู้ขาก็
อืม
ดีใจเนาะ
ภูมิใจแล้วดีใจแล้วดีใจละลายแล้ว
ที่พี่น้องเพิ่นได้มาช่วยเหลือนะ
ที่มาช่วยเหลือผู้ขากับลูก
โดย โดย
คือพี่น้องเห็นนี่แหละ
แม่น
ลูกหลายเลย บุกุ้มลูกผู้ขาก็ได้
<laughs>
พอไปหาผัดเหลือแต่แม่เนาะเหลือแต่แม่
ไปหาผัด
แม่น
แม่ก็ดูน้ำลูก
แม่ก็ได้เลี้ยงลูกอยู่บ้านอยู่เฮือน
มากซื้อ
ขา
ซื้อน้ำ
อืม
ผัวนี่แหละ
กินแน่ ซื้อพริกไปนัวผัด
เราไปทำงานบ่ ไปบางเถื่อก็ไปมีผู้จ้างแล้วก็ไป
เบิด บ่ได้หยัง
อืม มีผู้
ใครจ้างหยังกับเพิ่นก็ไปรับจ้างหายไปมาหามาผัดบ่ได้
โดย
ลูกหลายหั้นนะ
คัน ปลูกมักโม่มักมันก็มีแต่ลูกแต่จมก็เลยบ่ได้เป็นหนี้เป็นชีนหั้นนะ
อืม โอเคพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแหงเด้อผู้ทุกผู้ทุกคนให้ร่ำให้รวยเดุ้อเงิน
สาธ
สาธุให้จุเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อขอขอบมกขอบใจ
ไหลนองทองไหลมาเด้อผู้ทุกผู้ทุกคนที่ว่าผู้
ใจ
มาซอยหรือว่า
ละลาย เมื่อ
ผู้ใหญ่
ผู้บ่มา
ทุกผู้
ใจดีเอ้
ซอยก็เอฟ ซี ทุก
ทุก
ย
ท่านก็ดี
คนทั้ง
เออ
ที่ซอยเรือ
พ่อใหญ่ใจดีทั้ง
ผู้ผู้ผู้คนเนาะ
เบิดสุขุสุคนนั่นแล้ว
โดย
ให้
โดย
สาธุให้เจ้า
ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้
ส
ร่ำให้เจ้ารว
อ
าธ
ยเด้
ุ
อให้มี
สาธ
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดี
ุ
เจริญ
มีทุกคนทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายด
สีบายด
สบายดี
ี